สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิลผู้หญิงศรีวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เรามาต่อกันที่ดวงโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะคะ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอ่ะคนวันศุกร์จ๋าพรุ่งนี้ในวันรุ่งพรุ่งนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆหรือไม่หรือได้มาจากใครอย่างไรอะไรนะคะไพ่ของมาดามแองเจิลจะเปิดให้คุณเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ค่ำแล้วใช่ไหมครับประเทศไทย เตรียมตัวเข้านอนกันนะคะ คนวันศุกร์ค่ะ โชคลาภมาไหม หนึ่งดาบ มาค่ะ ฟันธงว่าคุณมีโชคลาภนะคะหนึ่งดาบ อือหือ อ่ามาดามจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าดีใจเห็นไหมคะ สิ่งที่คุณหวังและตั้งใจคุณรออยู่นะคะสามไม้เท้านะคะ คุณรอเรื่องอะไร คุณรอเรื่องอะไร เราถามเรื่องโชคลาภมันก็ต้องรอเรื่องโชคลาภสิคะสามไม้เท้าหกไม้เท้า ฟันธงให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ปรารถนานะคะ อาจจะเป็นของเรื่องงานแต่ว่ามาดามถามในเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกฟลุกถามว่าคุณจะได้นะไหม คุณมีสิทธิ์ มีโชคลาภแบบฟลุกๆในวันรุ่งพรุ่งนี้นะคะ ดีใจกับคนวันศุกร์ที่เกิดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยค่ะ ถึงจะไม่มีไพ่เหรียญออกมาเลยนะคะ แต่ว่าความสำเร็จ victory นะคะหกไม้เท้าแบบนี้นะคะ คุณได้มาในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ คุณปรารถนาในสิ่งใดนะคะ คุณจะได้นะคะ เฉพาะเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ รีบเข้านอนค่ะ คนวันศุกร์ขาไปหลับแล้วฝันนะคะ คุณขาดูสิ ฟันธงให้เลยนะคะ ต่อสู้มาหนักทั้งอาทิตย์เลย ทั้งเดือนเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นนะคะ โชคลาภมาแน่ๆนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ อือหือให้สวยงามมากนะคะ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสามไม้เท้าเพราะคุณตั้งใจอยู่แล้วว่าคุณจะต้องเอาให้ได้โชคลาภนั้นจะ confirm คุณแน่นอนค่ะ ถามว่ามาจากไหนหนึ่งนะคะ งานที่คุณตั้งใจทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรสิ่งใดนะคะ โดยเฉพาะงานออนไลน์นะคะ คุณสำเร็จค่ะ ดีใจด้วยนะคะ กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงโชคลาภดวงโชคลาภของคุณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโชคค่ะ